สวัสดีค่ะหมอฟา Dozo Clinic นะคะ วันนี้หมอจะมาแนะนำเกี่ยวกับช่องใหม่ของเราช่อง Dozo Clinic ทาง YouTube ช่องนี้ก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลตัวเองที่บ้าน แล้วก็ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการรักษาที่คลินิก การดูแลตัวเองที่บ้านยกตัวอย่างเช่น การกิน การนอน การออกกำลังกาย หรือกระทั่งการดูแลผิวพรรณเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออาการที่เราจะเป็น บางคนทำไมเป็นสิวบ่อยจัง บางคนทำไมเป็นฝ้า บางคนทำไมอ้วนจังเลย บางคนทำไมน้ำหนักขึ้นตลอด กินเท่าไหร่ก็หยุดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเคล็ดลับมาบอกว่าเคล็ดลับทำยังไงให้ตัวเราเองทั้งสุขภาพดีด้วย ดูดีด้วยที่ลงทุนต่ำบางเรื่องเนี่ยมันอยู่คล้ายๆกับเส้นผมบางภูเขาเลยแหละ ก็คือเหมือนจะรู้แต่ก็จะไม่รู้แน่ชัดจริงๆ ฉะนั้นวันนี้หมอก็จะมาบอกเกี่ยวกับเคล็ดลับเหล่านั้นนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าไฮฟูคืออะไร เอ๊ะอยากจะรักษาหลุมสิวต้องทำยังไงบ้าง เอ๊ะฝ้าที่เป็นเนี่ยจะหายได้ไหม ในช่องนี้ก็มีคำตอบเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดให้หมดเลย เพื่อติดตามความรู้ดีๆจากช่องทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ